ขาวเลยนะ
อุ้ยเนี่ย
เค็มละ
อ่าวันนี้เรามากินชาบูที่สเวนเซ่นครับ นี่มาดูหม้อก่อน
ใช่ครับ นี่
นี่มีน้ำดำกับน้ำน้ำน้ำอะไรน้ำข้น
น้ำชีส
น้ำชีสเหรอ
อืมน้ำชีส
น้ำชีสเวอร์ อันนี้มีอะไร
ซุปกระดูกหมู
นี่ feel ลูกชิ้นหมูหมากาไก่ จิ้มต้องจิ้มน้ำจิ้มก่อนไอ้นี่น้ำซุป
เป็นน้ำซุปน้ำดำ
อ่าชาบูน้ำดำครับมากินปึ๊บเป็นไงเราจะกินให้ดูสเวนเซ่นมีชาบ
น่ากินมาก
ู หนึ่งเดี๋ยวเป่าไหมอะไอติม
ลืมตัวเอาไอติม
ไอติมจือบอเวอร์ลองเปิดใจกินดูก่อน
ไม่แล้วคือเป่าไปอ่ะโดนปากคือเย็นมากเลยนะ
ฮะเย็นปะ
เย็น
เย็นไม่แปลกมาไอติมหนิง เป็นไง
อืม อื้อหือ
อืมเป็นไง
ละมุนมาก
ละมุนมะละมุนมากจ้า
อืมลูกชิ้นแซลมอน
ลูกชิ้นแซลมอนเหรอเหมือนชิ้นกุ้งอ่ะ
ใส่น้ำซุปกระดูกหมู
แต่ในนี้แก้มสีขาวเลยนะ
อุ้ยเนี่ยเนี่ย
เค็มละ
ขอหน่อย
มันเค็มละ
ขอฮะมันเป็นอะไรอ่ะลูกชิ้นเกลือ ลูกชิ้นมีชีวิต
อันนี้ไม่ใช่ลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นปลาเค็ม
ลูกชิ้น